คดีลุงพลต้องบอกคดีลุงพลเพราะวันนี้เป็นการโฟกัสคดีของลุงพลจริงๆนะคุณผู้ชมคะคดีของลุงพลก็คือมี2คดีตอนนี้ก็คือการครอบครองไม้หวงห้ามกับการทำร้ายร่างกายนักข่าวช่องสถานีช่องหนึ่งนะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยลุงพลเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสภ.กกตูมที่มุกดาหารนะคะไม่มียูทูบเบอร์ตามไปค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่ามีป้าแต๋นภรรยาร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อให้กำลังใจนะคะลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาทั้ง2ข้อกล่าวหาเลยนะคะอันแรกก็คือฐานครอบครองไม้หวงห้ามโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโดยลุงพลเนี่ยไปครอบครองไม้มะค่าแต้แล้วก็อ้างเป็นไม้ตะเคียนทำให้คนที่มีความเชื่อเนี่ยนะคะเข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะแล้วก็ยังมีข้อหาทำร้ายร่างกายข่มขืนจิตใจนะคะรวมถึงพยายามชิงทรัพย์อันนี้เป็นจากคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวแล้วก็แย่งไมค์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่บอกว่าพยายามชิงทรัพย์ก็คือไมโครโฟนนี่แหละนะคะจากตัวนักข่าวเขาก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินเหมือนกันนะคุณผู้ชมลุงพลให้การภาคเศษนะคะทั้งสองคดีนะคะเพราะว่าไม่มีเจตนาในการครอบครองไม้แต่เป็นเพราะความไม่รู้ไม่มีเจตนาในการหลอกลวงคืออันนี้คดีของไม้ก่อนนะลุงพลบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็คือไม่มีเจตนาในการครอบครอง
ครับ อืม
แต่เป็นเพราะความไม่รู้ไม่มีเจตนาในการหลอกลวงอ่ะทีนี้มาถึงคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวก็บอกเหมือนกันค่ะไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกายนักข่าวแม้ว่าภาพจะปรากฏออกมาถึงความรุนแรงแต่เจตนาที่แท้จริงเพียงแค่หยอกล้อกันเพราะสนิทกับผู้สื่อข่าวทั้งสองช่อง หยอกล้อหรือเปล่าต้องไปถามนักข่าวคนที่เขาถูกแย่งไมค์ด้วยนะ
นี่ภาพก็ค่อนข้างชัดนะ
คือถ้าเขาหยอกล้อกันจริงสนิทกันมากขนาดนั้นเนี่ยเขาคงไม่เอาเรื่องจริงๆอะนะตอนนี้คือตัวนักข่าวคนนี้ก็ยืนยันนะคะว่า จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะคือทางสังกัดเขาก็ยืนยันแบบนั้นนะคะส่วนขั้นตอนหลังจากนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนจะรวบรวมเอกสารส่งอัยการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปหลังจากเสร็จสิ้นการเข้ารับทราบข้อหาลุงพลเดินทางไปพบกับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะย้อนความกลับไปหน่อยคุณผู้ชมทนายตั้มเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้แถลงข่าวตอนช่วงเย็นใช่ไหมว่าเดินทางเข้ามาถึงที่สกลนครแล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนละกันคงจะไปบ้านกกอกไม่ได้นะเพราะว่ามีติดตัวเองมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดงอะจากสมุทรสาคร
ต้องกักตัวหน่อยอะไรเงี้ยนะ
ต้องกักตัวหน่อยแต่ไม่รู้ว่ากี่วันเหมือนกันแต่ตอนแรกมี plan เอาไว้ว่าวันนี้เนี่ยจะไปไหว้พระไงลุงพลจะพาไปไหว้พระสรุปสุดท้ายยังไม่ทันได้ไปไหว้เลยค่ะผิดแผนซ้ำสองละเพราะว่าทางสาธารณสุขจังหวัดกับทางผู้ว่ามาถึงที่โรงแรมของทนายตั้มที่พักอยู่เลยนะก็เราบอกว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่นะว่าคุณเนี่ยมาจากพื้นที่สีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ย คงจะไม่สามารถให้ไปในพื้นที่ชุมชนได้ก็เลยเป็นอันล้มพับไปเรื่องของการจะไปไหว้พระอย่างที่ลุงพลว่าไว้เนี่ยก็คงไม่ได้ทำนะคะแล้วก็คืบหน้าคือคุยกับทางสาธารณสุขจังหวัดเอาเป็นว่าทนายตั้มเนี่ยต้องกลับที่สมุทรสาครเดินทางกลับที่สมุทรสาครนะน่าจะสะดวกสุดเพราะว่า
อืม
จะกักตัวแล้วจะไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบไงเพราะมันยังเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลอยู่นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทนายตั้มไม่ได้ไปไหว้พระแล้วคุณผู้ชมคะก็ยกเลิกกิจกรรมแต่ลุงพลกับทนายตั้มก็คุยกันนะคะก็คุยปรึกษากันเรื่องของคดีน้องชมพู่เป็นการส่วนตัวเห็นคุยกันต้อง 2-3 ชั่วโมงในวันนี้หลายชั่วโมงอยู่นะแล้วหลังจากนั้นทนายตั้มก็เดินทางกลับสมุทรสาครไปนะคะก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาลงพื้นที่บ้านกกอกพิสูจน์ภูเหล็กไฟซึ่งเป็นจุดที่พบน้องชมพู่เนี่ยนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยน้องจะเดินขึ้นมาเสียชีวิตได้เองหรือไม่ค่ะ
ก็เบื้องต้นก็ปฏิเสธไว้ก่อนครับ
ปฏิเสธ
ทั้งสองข้อหา
ครับ
วันนี้ได้รับคำแนะนำจากทางตำรวจหรือทนายว่ายังไงบ้างคะขั้นตอนต่อไป
ก็ต้องให้ทนายนะครับเป็นคนดูแลเรื่องนี้ครับ เพราะว่าผมเองก็คงต้องทำหน้าที่อื่นครับ
อืม
คือ ข้อกล่าวหาเราก็ให้ที่เขากล่าวหา แล้วก็เราก็ให้สำนวนถ้อยคำไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อที่จะยืนยันทางอัยการอีกทีหนึ่งครับ
อืม
ครับ
ถ้าจำเป็นจริงๆพญานาคต้องถูกทุบหรือรื้อ
โอ้ยทุกข์ก็บดีแหละนะไม่อยากเห็นภาพนั้นครับ
ทุบก็ว่าดีแหละก็คือทุบก็ไม่ดีแหละเออนะ
ก็คือรู้ตัวใช่ไหมรู้ตัวว่ามันไม่ด
ฮะเขาก็ไม่อยากให้ทุบเออเขาไม่อยากให้ทุบนะ
ี นะทีนี้ทนายตั้มว่ายังไงทนายตั้มในวันนี้ก่อนกลับนะคุณผู้ชมนะก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ให้ลุงพลเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองคือทนายตั้มบอกว่าตอนเดิมก็จะไปด้วยแหละนะแต่ว่าทำไปทำมาก็ไม่อยากมีปัญหาเรื่องการเดินทางออกจากที่พักไงไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผิดกฎเกณฑ์ของทางจังหวัดเขาใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ อ๋อแต่ลงมาได้นะ นี่ลงมาได้นะ
ลงมาแต่ไม่ให้ไปที่ชุมชนไง
อ๋อ
ออกจากพื้นที่มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยไงนะฮะ
ให้อยู่บริเวณนี้ ฮะ
คดีของลุงพลเนี่ยนะคะภาคเศษทั้งสองคดีคือก็พูดอย่างที่ลุงพลพูดแหละไม่รู้ว่าเป็นไม้หวงห้ามแล้วก็เข้าใจว่าเป็นไม้ชนิดหนึ่งไม่มีเจตนาไว้ครอบครองเพื่อตัวเองแต่เอามาให้ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาเนี่ยกราบไหว้นะคะส่วนทำร้ายร่างกายก็อย่างที่บอกไปไม่มีเจตนาในการชิงไม้นะสองคดีเป็นเรื่องเฉพาะหน้าจริงๆแล้วทนายตั้มบอกว่าไม่ได้มาช่วยลุงพลเรื่องนี้แต่จะมาช่วยลุงพลดูเรื่องคดีน้องชมพู่แต่มาถึงก็มีอีก2เรื่องลุงก็เลยขอเอาไว้นะคะส่วนจะรับเป็นทนายให้กับลุงพลหรือเปล่าทนายตั้มยังยืนยันอยู่นะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับนะ
อืม
ขอดูตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็กะว่าลงมาถึงพื้นที่จะไปที่บ้านกกอกไงใช่ไหมจะขึ้นภูไปดูใช่ไหมแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ไปนะคะก็ยืนยันว่าเดี๋ยวคลายล็อกจากการกักตัวแล้วจะเดินทางไปที่บ้านกกอกทันทีนะคะส่วนกระแสข่าวที่ว่าลุงพลจ้างทนายความก่อน
ฮะ
เพราะลุงพลร้อนตัวหรือเปล่าเรื่องนี้ก็บอกขำ คือบอกขำนะขำเพราะว่าลุงพลยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาค่ะการจะจ้างทนายไม่จำเป็นต้องตกเป็นผู้ต้องหาก่อนส่วนกำหนดการวันถึง2วันจะอยู่ในพื้นที่สกลนครแล้วก็มุกดาหารแต่ปรากฏว่าเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้นะคะก็ ต้องกลับนะคะต้องกลับทันทีตามคำสั่งแล้วก็ความร่วมมือของจังหวัดสกลนครในการป้องกันมาตรการโควิดค่ะ
ก็คิดว่ารูปของคดีเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
มีแนวโน้มว่าทางทนายจะรับทำคดีนี้ไหมครับ
อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวขอเก็บอะไรให้ครบถ้วนอีกหน่อยหนึ่งก่อนวันนี้เพิ่งจะได้คุยกับลุงพลกับป้าแต๋นนะครับเดี๋ยวขอไปดูจุดเกิดเหตุนะ
อันนี้สงสัยเองนะคือถ้าสมมตินะว่ากลับจากพื้นที่ไปอยู่สมุทรสาคร แล้วบอกว่าจะกลับมาใหม่ก็ต้องกักตัวใหม่หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้นะ
ก็ต้องนับใหม่ไหม
เพราะว่าถ้าอยู่ในพื้นที่
ฮะ
สกลนครเนี่ยยาว14วันแล้วก็ลงพื้นที่พอเข้าใจได้ว่าถ้าไม่มีเชื้อแล้วใช่ไหมแต่ถ้ากลับไปแล้วเนี่ย
ฮะ
แล้วกลับมาใหม่
ฮะ
ก็ต้องกักตัวอยู่ถูกไหมนอกจากว่าจะไม่มีข้อกำหนดในการกักตัวแล้ว ถึงจะกลับเข้ามาได้อย่างปลอดโปร่งนะแต่ว่ามันจะทันในช่วงเวลาที่
อืม
คดีความของน้องชมพู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไงเพราะว่าตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเคี่ยวมากแล้วอ่ะนะงวดเข้ามาแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่าการตรวจพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จที่มีการสอบปากคำลุงพลป้าแต๋นครอบครัวของน้องชมพู่แล้วก็ชาวบ้านกกอกเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยมันมีผลตรวจสอบทางเครื่องจับเท็จออกมาแล้วแต่
อืม
ไม่ได้ออกมาบอกกับทางนักข่าวนะอันนี้ตำรวจบอกนะคะโฆษกตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะบอกว่าการจับเท็จลุงพลในคดีนี้เนี่ยนะคะเป็นความลับในการสอบสวนนะคะเปิดเผยไม่ได้ค่ะแล้วก็ยืนยันว่าผลการจับเท็จเนี่ยเสร็จแล้วเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการเสริมคำให้การยืนยันว่าพยานแวดเป็นพยานแวดล้อมเท่านั้นนะคะแต่ไม่ใช่หลักฐานหลัก อันนี้คือง่ายๆ ตัวการประมวลผลจากเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยจะเป็น สิ่งที่ทำให้ข้อมูลมีน้ำหนักมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าสิ่งที่ลุงพลพูดไปหรือป้าแตนพูดไปหรือคนอื่นพูดไปเนี่ยมันจะเอามาใช้ในการสอบสวนได้หรือเปล่าจะเป็นหลักฐานได้ไหมยังไม่ได้ฟันธงนะคะส่วนผลจับเท็จเป็นบวกหรือเป็นลบกับลุงพลถ้าหากเปิดเผยออกไปตำรวจบอกว่าไม่อยากเปิดเผยหรอกเพราะคนจะไปตีความกันได้มันอาจจะไม่ดีนะกับคดีเองด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกับที่ตำรวจประเมินก็ได้นะคะแต่คดีนี้อัปเดตล่าสุดตอนนี้คือมีความก้าวหน้ามากเป็นที่น่าพอใจส่วนจะขอออกหมายจับได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอให้ทางตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนก่อนนะคะจากการประเมินของท่านโฆษกเองนะท่านบอกว่าฟังข้อมูลมาแล้วเนี่ยคาดว่าอีกไม่นานจะสรุปสำนวนคดีนี้ได้นะคะแนวโน้มของคดีก็เป็นในแนวทางที่ดีและเป็นที่พอใจของผู้ใหญ่
อืม